ถ้าพูดถึงรถหรูครับทุกคนจะรู้จัก Mercedes-Benz เป็นอย่างดีครับ Mercedes-Benz นั้นเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีรถยนต์ที่หลากหลายมากๆครับวันนี้ผมจะพาชมรถอเนกประสงค์ของเขาครับแต่ก่อนที่เราจะพาไปชมรถอเนกประสงค์นั้นผมจะพาทุกคนชมคันนี้เลยครับนี่คือรถต้นแบบนะครับ Mercedes-Benz หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะครับตัวมันนั้นเป็นสปอร์ตซุปเปอร์คาร์สุดหรูครับ เป็นงานออกแบบที่ทันสมัยที่สุดของ Mercedes ณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ U-shape นะครับภายในนะครับที่สามารถปรับได้เป็น Race Mode และ Lounge Mode นะครับ รวมถึงเส้นสายที่มีความลื่นไหลนะครับตลอดรอบคันเลยนะครับคุณจะเห็นได้ว่าเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับประตูปีกนกนั่นเองนะ เอาตรงๆนะครับพอดูแล้วเนี่ยมะมันแอบทำให้ผมนึกถึง Mercedes-Benz เอส แอล เอส ที่อยู่ข้างๆตรงนู้นนะครับไม่แน่นะเจ้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อาจจะเป็นรถ เอส แอล เอส รุ่นต่อไปก็ได้ครับแต่เอาละ ตัวคอนเซปต์อาจจะทำให้คุณจินตนาการไปไกลเราไปดูรถอเนกประสงค์ที่น่าสนใจของค่าย Mercedes-Benz ดีกว่าครับแรกครับที่จะพาชมนะครับก็คือ Mercedes-Benz GLC สามห้าศูนย์ อี โฟร์ Matic AMG Dynamic นั่นเองนะครับราคาของเขานั้นอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับคุณก็จะได้รถอเนกประสงค์สุดหรูพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับจากทาง Mercedes-Benz นั่นเองนะครับจุดเด่นของเขานะครับก็คือเรื่องพลังขับของเขาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับเพราะว่าพลังขับของรถรุ่นนี้นั้นอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้าครับแล้วแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเป็นพละกำลังที่รวมระหว่างเครื่องยนต์นะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับแน่นอนล่ะเราพูดถึงเทคโนโลยี plug-in hybrid นะมันก็ต้องมาพร้อมกับความสามารถในการขับไฟฟ้านั่นเองนะครับรถคันนี้นะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับขนาด สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับและคุณสามารถขับเจ้านี่นะด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับได้ไกลสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับรวมถึงนะคุณยังสามารถนะครับ ชาร์จรถคันนี้นะครับได้เร็วด้วยนะครับเพราะว่ารองรับการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับสูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะเรียกว่าเหมาะสมต่อการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเนาะหน้าตาของมันก็เรียกว่าหรูหราทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกระจังหน้านะที่ดูมีรายละเอียดนะครับตัวกระจังเขาก็ทำเป็นเกล็ดเหมือนดาวสามแฉกนะครับแบบนี้นะครับให้เข้ามานะครับมีโครเมียมมีมีอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันดูหรูหราแล้วก็มีความทันสมัยไปด้วยพร้อมกันนะครับทางด้านข้างนะครับตัวรถก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง Continental Eco Contact หก คิว นั่นเองนะครับซึ่งก็ เพียงพอต่อการใช้งานแม้ว่าอาจจะเป็นยาง Eco Contact นะแต่ว่าด้วยสมรรถนะของตัวรถนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเน้นความประหยัดซะมากกว่านั่นเองครับ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันสักนิดนึงนะครับภายในห้องโดยสารก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง Mercedes นะครับจริงๆแล้วเห็นไหมคุณจะได้ภายใน two-tone นะครับสีดำแดงนะครับแล้วก็สัมผัสหนังนี่ดีมากๆเลยผมจับไปแล้ว รู้สึกดีครับ ส่วนการตกแต่งนะครับดูนะครับก็เป็นแนวใหม่ๆนะอาจจะแบบ แปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าผมว่ามันก็สวยดีนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า จี แอล ซี เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาก็คือพื้นที่สัมภาระตอนหลังครับ จริงๆต้องบอกว่าทาง Mercedes-Benz นะครับได้มีการพัฒนาพื้นที่สัมภาระตอนหลังนะครับให้จุของได้มากขึ้นนะครับมากกว่าเดิมถึง สี่สิบ ลิตรด้วยกันนะครับและเมื่อพับแล้วคุณจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างมีความเรียบนะครับ ทำให้เราสามารถขนของได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งตัวรถนะครับก็ยังมีสมรรถนะอื่นๆที่น่าสนใจนะนอกจากการเป็นไฮบริดเสียบปลั๊กนะครับอย่างเช่น Air Comfort Suspension in Rear นะครับแล้วก็มันยังสามารถลุยออฟโรดได้อีกด้วยครับแต่ว่าพูดถึงลุยออฟโรดหรือแบบคุณอยากได้รถที่หรูกว่านี้เนี่ย Mercedes-Benz เขาก็มีตอบโจทย์คุณครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับถ้าอยากได้ที่สุดความหรูครับต้องก็ต้องบอกเลยว่า Mercedes-Benz จี แอล เอส คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณอยากจะได้นะครับรุ่นนี้นะครับก็คือ Mercedes-Benz GLS สี่ห้าศูนย์ ดี โฟร์ Matic AMG Dynamic นั่นเองครับต้องเรียกว่าการออกแบบนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับการออกแบบของตัว จี แอล เอส ใหม่นะครับมาพร้อมกับ AMG Exterior Styling นั่นเองนะครับซึ่งของเขานะครับมีการปรับปรุงนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งชุดโคมก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้เลยครับดูแล้วมีการเล่นเส้นสายรายละเอียดที่ทำให้ดูแล้วหรูหราภูมิฐานนั่นเองนะครับ กันชนหน้าคุณเห็นไหม มันลดความมีโครเมียมลงไปนะครับแต่ว่า มันก็ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างนั้นปรับปรุงชุดล้อนะครับเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับ นี่ แม้ว่าเป็นล้อ ยี่สิบสอง นิ้วแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ ยางมันไม่ได้แก้มเตี้ยมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้นั้นเน้นความสะดวกสบายในการโดยสารนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าคุณสามารถเปิดปิดนะครับในส่วนของประตูท้ายนะแบบ hand free access ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้พกกุญแจเนาะเราอาจจะเล่นให้ดูไม่ได้ครับแต่ว่าการใช้งานก็ยังใช้งานแบบประตูไฟฟ้านะครับแล้วก็เปิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า สะดวกสบายมากๆเลยครับแต่ไฮไลท์หลักนะครับของรถคันนี้นะผมบอกก่อนนะครับว่ามันอยู่ที่ภายในห้องโดยสารครับป่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารด้วยกันเลยครับ แน่นอนครับเมื่อเป็นรถรหัส จี แอล เอส นะครับคุณคงพอจะเดาได้ว่าเจ้านี่เนี่ยนะครับก็เป็นญาติห่างๆกับเจ้า S-Class นั่นเองครับงานออกแบบของรถคันนี้นะก็เรียกว่ามีการนำมาจาก S-Class หลายๆจุดเลยครับจุดแรกนะครับที่คุณจะดูได้แล้วเห็นได้ชัดเลยนะก็คือตรงนี้ครับในเรื่องของชุดจอครับตรงหน้าคนขับเนี่ยนะครับก็จะมีชุดจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอนะครับมันสามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับแล้วก็วางแบบนี้นะครับดูหรูหราทันสมัยมากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับการใช้วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับถ้าคุณเข้ามาดูนะครับคุณจะพบว่าสัมผัสเนี่ยนะครับของวัสดุเนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะของ วัสดุจริงนะครับผสมผสานเข้ามาอย่างอันนี้เนี่ยนะครับเป็นลายไม้คุณสังเกตได้เนี่ยนะครับถ้าคุณมาสัมผัสแบบผมเนี่ย เฮ้ยมันเป็นไม้จริงนะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแบบ มันมีความปราณีตอย่างมากนะครับ ตัวเบาะนั่งเองนะครับก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับเพราะว่าเบาะนั่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีฟังก์ชันออปชันต่างๆมากมายอย่างเช่นนะครับที่อยู่ข้างผมเลยนะครับก็คือ Seat Ventilate นะครับซึ่งมีทั้ง ด้านผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ด้านผู้โดยสารด้วยนะครับรวมถึงนะครับ ยังมีในส่วนของเบาะอุ่นร้อนนะครับสามารถให้ความร้อนได้นะครับเวลาคุณขับขี่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าหนาวเนี่ยนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเบาะนะครับก็ยังมีลูกเล่นพิเศษนะครับเรียกว่า Multi Contour Seat นั่นเองครับคือคุณสามารถหาท่านั่งที่เหมาะกับสรีระของคุณได้ครับอันนี้อาจจะเป็นออปชันที่เราต้องขึ้นไปลองเล่นซะหน่อยนะครับเอาแค่ตัวเบาะนะเท่าที่ผมลองดูนะครับตอนนี้เนี่ยเบาะก็ดูจะนั่งสบายแหละนะครับ ปึ๊บ เอาเป็นว่าแค่สัมผัสอะผมก็รู้สึกถึงความสบายแล้วนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็มีขนาดใหญ่นะแม้ว่าดูอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเอ๊ะมันแคบหรือเปล่านะแต่จริงๆอะไม่นะครับแล้วมันก็สามารถปรับรายละเอียดต่างๆได้นะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับทางด้านการโดยสารตอนหลังนั้นต้องบอกเลยว่า Mercedes-Benz จี แอล เอส เนี่ยนะครับถ้าใครติดตามพวกนักร้องในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขานิยมนะครับนำมาทำเป็นรถสำหรับการเดินทางนะครับจะได้ผ่อนคลายแล้วก็มีพื้นที่ในการโดยสารอย่างเหลือเฟือเลยนะครับ ตรงหน้าครับในรุ่นนี้นะครับ สี่ห้าศูนย์ ดี โฟร์ matic เนี่ยนะครับเขาก็จะมีชุดจอนะครับขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว สอง จอนะครับวางอยู่หลังเบาะแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับหูฟังได้ด้วยนะครับซึ่งเขาให้มาเลยนะครับตรงนี้นะครับท้ายคอนโซลเนี่ยนะครับตอนนี้รถมันอาจจะไม่ได้สตาร์ทนะแต่ว่าตรงนี้คือแผงควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยนะครับแอร์ในรถคันนี้สามารถแยกได้ห้าโซนนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นข้างหน้าสองโซนข้างหลังสองโซนนะครับแล้วจริงๆรถคันนี้นะครับเป็นรถแบบเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ คุณสามารถเข้าไปนั่งโดยสารตอนหลังได้ด้วยนะครับซึ่ง การพับ ก็ทำด้วยไฟฟ้าสะดวกสบายอย่างมากนะครับแต่ว่า วันนี้อาจจะไม่ขอเข้าไปนั่งละกันนะครับแต่เอาเป็นว่าโชว์ให้คุณดูว่ารถมันมี พื้นที่ในการโดยสารและสามารถไปได้หลาย ๆ คนในคันเดียว และถ้าคุณสังเกตนะครับ ข้อหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นนะในรถทั่ว ๆ ไปนะครับ ไอ เอส โอ Fix นะครับหรือที่ติดตั้งเบาะเด็กเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเบาะแถวสามด้วยนะครับ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะบอกตรงๆนะครับ แล้วก็ออปชันก็มีอยู่พอตัวนะครับ และสมรรถนะของเจ้า Mercedes-Benz GLS สี่ร้อยห้าสิบดี คันนี้เป็นอย่างไรเหรอครับ ใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบนะครับ ขนาดของมันก็คือ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ พละกำลังขับของเขาครับสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าเห็นยักษ์ๆแบบนี้นะ เจ้ารถคันนี้นะครับสามารถเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับในเวลา หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะครับ ในส่วนของราคาผมบอกเลยว่า เจ็ด ล้านมีทอนนะครับ ถ้าเทียบกับออปชันต่างๆที่ผมพูดไปนะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เรียกว่าใครมองหาความหรูหราทันสมัย ครบครันครบเครื่องคันนี้ตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าพูดถึงรถ Mercedes-Benz SUV นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้จักที่สุดของที่สุดนะครับ ซึ่งคันต่อไปบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับไปเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่ามันพิเศษอย่างไรครับ ชวบครับ คันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันแน่นอนครับ กับ Mercedes AMG G หกสิบสาม นั่นเองครับ แต่ว่าคันนี้พิเศษนะ เพราะว่าคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Grand Edition นั่นเองครับ Grand Edition มีความพิเศษอย่างไรครับ อย่างแรกเลยสีของมันพิเศษมากครับ คุณมองในกล้องเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะพูดว่าเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอมาดูจริงๆอ่ะงานของมันนะครับ สีมันอาจจะออกเทาเข้มๆหน่อยนะครับ สีนี้เรียกว่าสี Manufacture ใน Black Mango นั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับมันก็ยังมีในส่วนของการเล่นลวดลายในส่วนของสีทองนะครับในหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ AMG เองนะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่ครับ มีในส่วนของชายกันชนตรงนี้นะครับ เป็นสีทองเช่นกันนะครับ แม้แต่โลโก้ Benz ตา AMG ทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็ยังมีชุดล้อนะครับ ซึ่งเป็นชุดล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ สีทองเช่นกันนะครับ เอาจริงๆนะ พอมองเข้าไปในชุดล้อเนี่ย ตัวเบรกเนี่ยใหญ่เบิ้มพิเศษนะครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะ ผมมองเข้าไปอีกนะครับ นี่ ปีกนกคอม้าเป็นอลูมิเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับ ความสีทองไม่จบเท่านี้ครับ ทุกอย่างที่คุณเห็นเป็นโลโก้มันเป็นสีทองหมดตา AMG วี แปด Bi-Turbo นะครับ ขอบกระจกตรงนี้นะครับ มีลวดลายที่เป็นสีทองรวมถึงกราฟิกสติกเกอร์ต่างๆ เป็นสีทองหมดเลยนะครับ ข้างหลังจะรอดไหม บอกเลยว่าไม่รอดนะครับ เพราะว่าแม้แต่ที่เก็บยางอะไหล่ครับ ยังเป็นสีทองเลยนะครับ ก็ จริงๆมันสวยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราเห็นสีทองเนี่ยเราจะมองว่า มันเป็นสีของความเขาเรียกว่าความแก่ แต่พอมันมาอยู่ในเจ้า Grand Edition อ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาทำเรื่องของงานสีได้ลงตัวนะครับ โดยเฉพาะสีด้านนะครับ คือรถคันนี้ทั้งคันเป็นสีด้านหมดเลยนะครับ เห็นแล้วแบบ โอ้ว้าว และอย่างหนึ่งครับ ต้องบอกว่า Mercedes AMG G หกสาม Grand Edition นั้น มีเพียงพันคันทั่วโลกนะครับ และ หนึ่ง คันจอดอยู่ที่นี่แล้ว เอาละครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันสักนิดนึงครับ อย่างที่ผมบอกครับว่ารถรุ่นนี้พิเศษนะครับ ชื่อรุ่น Grand Edition คุณเห็นแล้วครับ อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ตรงนั้นก็เป็นมือจับนะครับ แล้วก็บ่งบอกให้ผู้โดยสารรู้ว่า นี่คือรถที่พิเศษจริง ๆนะครับ งานตรงนี้นะครับเป็นเส้นใยคาร์บอนสีทองแดงนะครับ รวมถึงตรงที่มือจับที่คุณเห็นด้วยนะครับ แล้วก็หนังภายในนะครับ เป็นหนังภายในพิเศษนะครับ เขาเรียกว่า Manufacture Black Nappa นั่นเองนะ และพวงมาลัยนะครับ คุณจะสังเกตนะครับ เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนัง Alcantara นั่นเองนะ ซึ่งสัมผัสนั้น แค่จับแล้วยังรู้สึกแบบโหหรูหราใช้ได้ครับ รวมถึงกลิ่น Look and Feel นี่ผมบอกเลยไม่ธรรมดานะ แค่แบบโผล่เข้ามาในรถนะ คุณยังรู้สึกเลยแบบโอ้โห รถมันแพงนะครับ กลับมาที่เบาะนะครับ Badge AMG สีทองก็ยังมีมีอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงนะครับ คุณจะสังเกตการเดินด้ายต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ใช้สี ผมเรียกว่าสีโทนกาแฟนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามเป็นตัวแทนของสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้พิเศษมากๆจริง ๆ ครับ เพราะว่าใต้เรือนร่างของมันนั้น ก็มีความพิเศษด้วยเช่นกันครับ อย่างที่บอลบอกครับว่ารถคันนี้มีความพิเศษนะครับ เพราะว่าใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะ อย่างที่คุณเห็นไปด้านข้างนะครับ ที่เราพาชมแบทมันคือเครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo นั่นเองนะครับ รหัสเครื่องยนต์คือ เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ ใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะ เห็นทรงออฟโรดแบบนี้ มีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เอาเป็นว่าภาพรวมของเจ้า g หกสาม Grand Edition คันนี้นะครับ หรูหราพร้อมลุยและซิ่งได้ครับ ผมบอกเลยว่าครบครันครบเครื่องอย่างมากครับ แต่ราคาเท่าไหร่นั้น บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ แต่นอกจากบรรดา SUV ที่เราพาชมไปนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าในงานครั้งนี้นะ ทาง Mercedes-Benz เขามีเซอร์ไพรส์รถใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ เพิ่งมาเปิดตัวในงานนี้หมาดๆเลยครับ แน่นอนเมื่อมันเป็นรถใหม่ เราอยากจะทำคลิปแยกไปอีกหนึ่งคลิปครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปพักก่อนครับ แล้วไปชมกันอีกคลิปครับ